ทำบุญทำกุศลก็มีมากมายมีหลายวิธีการแต่ที่พระพุทธองค์นั้นให้บรรดามนุษย์ผู้มีปัญญาได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเมื่อเรามี เจตนาเราก็ควรจะได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ก็จึงเป็นผู้ที่ได้บอกกล่าวเป็นผู้ชี้ช่องชี้ทางให้ได้เห็นว่าบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงถ้าเธอทั้งหลายอยากจะเป็นผู้ได้บุญก็ควรจะหาแหล่งที่จะทำให้เกิดเป็นนาบุญทำให้เกิดความ <coughs> ผาสุกทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าเหมือนกับบรรดาผู้คนที่ลงทุนทั้งหลายทั้งปวงได้ค่าตอบแทนอันเล็กน้อยหรือบางทีก็ขาดทุนนั่นก็แปลเพราะว่าเรานั้นไม่ได้พิจารณาตามคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จึงได้เป็นผู้ที่บอกกล่าวว่าบัดนี้ได้มีพระรัตนตรัยได้เกิดขึ้นและเราทั้งหลายทั้งปวงไม่มีโอกาสที่จะบำเพ็ญเพียรไม่มีโอกาสที่จะได้ศึกษาก็มีโอกาสทำทานการทำทานนั้นพระพุทธองค์ก็จึงให้เราทั้งหลายให้เป็นผู้พิจารณาในการทำทานกับบรรดาอริยสงฆ์นั้นถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เป็นนาบุญที่หาได้ยากเพราะสิ่งที่ <coughs> ได้กระทำนั้นก็อยู่ที่ว่าเราได้พิจารณาตามความเป็นจริงเมื่อเราได้ทำทานกับคนธรรมดาซึ่งเขาก็ยังมีกิเลสอยู่เขาก็ยังมีใช้ชีวิตแบบปุถุชนไม่ได้เห็นสัจธรรมไม่ได้ทำคุณงามความดียังไม่สามารถชนะใจชนะตัวได้ก็จึงกลายเป็นผู้ที่ทำให้เขาปลดเปลื้องความทุกข์จากการดำรงชีวิตอยู่แต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับสัตว์โลกไม่ได้มีประโยชน์สำหรับตัวเองนั่นก็คือได้บุญได้กุศลได้ความเมตตาที่เราให้ไปแต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้เสียสละให้กับบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายไม่ว่าจะเป็นบุคคลไหนในกระใดใดก็ตามถ้าเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือผู้ที่จะได้ บรรเทาความทุกข์ของคนอื่นเห็นความทุกข์ยากลำบากของคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องช่วยเหลือปลดเปลื้องนี่ก็เป็นบุคคลที่มีประโยชน์ดังนั้นทำบุญกับคนประเภทนี้ อานิสงส์ต่อไปก็จะผ่านไปถึงบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่จะได้รับการช่วยเหลือดูแลจากคนที่เราได้ ได้รับการอุปการะคุณได้รับการช่วยเหลือจากเราก็จะกลายเป็นได้บุญกุศลอันมากมายแต่ก็ยังเป็นบุญที่ยังไม่มากมายยิ่งใหญ่เท่ากับบุญที่บรรดาพระอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้กระทำมาด้วยการบำเพ็ญเพียรอันที่หนึ่งตัวของพระอริยสงฆ์นั้นก็เป็นผู้ที่ขาดจากบรรดากิเลสทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เป็นไปเพื่อความโลภไม่ได้เป็นไปเพื่อความมัวเมาไม่ได้เป็นไปเพื่อความหลงไม่ได้เป็นการหล่อเลี้ยงกิเลสเพื่อให้เกิดขึ้นกับตนเองดังนั้นก็จึงเป็นบุคคลอันบริสุทธิ์นอกนั้นแล้วก็ยังเป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่า บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญจนได้เป็นอริยบุคคลแล้วก็ถือเป็นประโยชน์ถือเป็นผู้ที่จะทำความรู้ความเข้าใจให้กับบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ยังไม่มีโอกาสรู้ไม่มีโอกาสเข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอน การที่อริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เป่าประกาศพระศาสนาไปนั้นแท้ที่จริงแล้วก็ได้เป่าประกาศศาสตร์เส้นทางหนทางแห่งการพ้นทุกข์ซึ่งเป็นเรื่องยิ่งใหญ่พระพุทธเจ้าเองตรัสรู้มาก็เพื่อที่จะให้บรรดาสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง ได้พ้นทุกข์อย่าได้เวียนว่ายตายเกิดอย่าได้ทุกข์ทรมานอย่าได้เป็นผู้มีความ <coughs> เดือดร้อนเสียหายอย่าได้เป็นผู้ถูกทำลายอย่าถูกจองจำด้วยเวรด้วยกรรมอย่าได้ไปอยู่ในอบายภูมิและให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีรวมกระทั่งถึงถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ให้เป็นผู้มีความพร้อมในการเรียนรู้ในการเข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอนเพื่อจะได้พัฒนาตนเองดังนั้นบุคคลที่ประเสริฐสูงสุดก็คือพระพุทธเจ้าซึ่งเราก็หาไม่ได้แล้วเราก็จะต้องเป็นผู้ที่ทำอย่างไรในแนวทางที่พระพุทธเจ้านั้นได้เป็นผู้กระทำไว้ก็คือพยายามที่จะบอกกล่าวกับบรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงให้เป็นผู้มีศีลมีธรรมให้เป็นผู้เห็นแต่ บุญและกุศลทำในสิ่งที่คุณงามความดีให้กลัวบาปให้ละอายต่อบาปให้เป็นผู้ไม่เบียดเบียนให้ทำประโยชน์ให้ตนเองให้เป็นผู้กำจัดกิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่หมักหมมอยู่ในจิตใจให้หมดให้สิ้นไปให้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารนี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทำแต่เมื่อพระพุทธเจ้าได้จากโลกนี้ไปเลยว่ามี <coughs> อริยสงฆ์มีผู้คนที่ได้ ศึกษาเล่าเรียนได้ประพฤติปฏิบัติได้ทำตามลงกระทั่งถึงได้มีความรู้ความเข้าใจบุคคลประเภทนี้เป็นบุคคลที่มีอานิสงส์อันมากมายถามว่ามีอานิสงส์อย่างไรมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงในหนึ่งคนนั้นถ้าจะต้อง <coughs> ให้พิจารณาดูเขาจะเวียนว่ายตายเกิดอีกไม่รู้กี่ล้านกี่อสงไขยชาติไม่มีที่จบไม่มีที่สิ้นนี่ก็คือสิ่งที่มีปัญหาสำหรับมนุษย์ที่ไม่รู้ธรรมะแต่ถ้าใครก็ตาม ได้ทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งแม้แต่เพียงคนเดียวก็จะมีอานุภาพมีบุญกุศลมากกว่าคนบนโลกใบนี้คนบนโลกใบนี้มี 7,000 กว่าล้านคนนั้นก็เท่ากับว่ามี7ล้านภพ7,000 ล้านชาติแต่ถ้าบรรดาคนใดคนหนึ่งนั้นถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องเวียนว่ายเป็นไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนกี่อสงไขยชาตินั่นก็คือความแตกต่างกันดังนั้นงานที่พระพุทธเจ้าได้ทำในทุกวันในตอนเช้าได้ส่องข่ายพยานว่าบัดนี้จะมีสรรพสัตว์บัดนี้จะมีมนุษย์ตนใดไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่าไม่ว่าจะเป็นคนยากจนเข็ญใจไม่ว่าจะเป็นใครเจ้าสัตว์แผ่น <coughs> เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินหากมีข่ายที่จะได้เข้าสู่การเป็นอริยบุคคลพระพุทธองค์ก็จะเสด็จไปโปรดพระพุทธองค์ก็จะส่งกระแสบางทั้งบางคราพระพุทธองค์ต้องไปด้วยตนเองเพื่อจะไปปกปักรักษาป้องกันไม่ให้ใครมารบกวนไม่ให้ใครนั้นมาขัดขวางให้เป็นผู้ที่สามารถบำเพ็ญเพียรพิจารณาธรรมเพื่อให้บรรลุธรรมนี่คืองานที่พระพุทธเจ้าในทุกเช้าจะต้องส่องข่ายพยานว่าบุคคลใดจะเป็นบุคคลที่พร้อมที่จะได้เข้าสู่การเป็นอริยบุคคล ดังนั้นก็มีความสำคัญมีความยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญสูงสุดไม่มีงานอะไรใดๆที่พระพุทธเจ้าจะเห็นความสำคัญเท่ากับคนจะหลุดพ้นดังนั้นหากผู้ใดก็ตามที่มีอุปนิสัยมีความสามารถและมีจิตใจที่อยากจะให้ผู้คนหลุดพ้นมีแนวทางอันถูกต้องดีงามก็ถือว่าเป็นได้ <coughs> กระทำบุญทำกุศลเราทั้งหลายทั้งปวงผู้ยังแสวงหาบุญแสวงหาความ <coughs> ผาสุกแสวงหาโอกาสและความอุดมสมบูรณ์ก็จะต้องเป็นผู้ตัดสินและพิจารณาเรามีโอกาสเข้าของมีจำกัดรวมกระทั่งถึงโอกาสก็มีจำกัดหากอะไรที่เป็นเนื้อนาบุญอะไรที่เป็นประโยชน์ที่จะทำให้เรานั้นได้อานิสงส์ในการดำรงชีวิตอยู่เราก็ควรที่จะต้องเป็นผู้พิจารณานี่ก็คือสิ่งที่มนุษย์มีโอกาสที่จะไตร่ตรองพิจารณานอกนั้นก็คือการทำโดยไม่หวังผลเป็นเช่นการทำทานทั้งหลายทั้งปวงให้สุนัขให้คนทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ดำรงชีวิตไปให้ผ่านพ้นจากการ <coughs> เดือดร้อนเสียหายซึ่งอันนั้นก็ไม่มีอานิสงส์อะไรก็เป็นการช่วยเหลือปีความเมตตาแต่ว่าเมื่อเทียบกับบุญกุศลที่ได้ทำไว้ดังที่พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายทั้งปวงในขณะที่ยังเป็นมนุษย์อยู่จะพยายามค้นขวายจะทำบุญทำกุศลกับพระพุทธเจ้าเพราะเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่กับพระอริยสงฆ์มากมายดังนั้นเราก็จึงได้เป็นผู้ตัดสินพิจารณาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเองชีวิตนี้ก็เป็นชีวิตที่มีเหลือน้อยเป็นชีวิตที่มีโอกาสเราต้องเป็นผู้ที่จะต้องฉวยโอกาสทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดให้มากที่สุดเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อเราเราทั้งหลายทั้งปวงเราปรารถนาความอุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์นั้นไม่ใช่เป็นไปเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินความอุดมสมบูรณ์นั้นเป็นเครื่องที่อำนวยความสะดวกให้เรามีความสามารถในการบำเพ็ญเพียรที่จะเข้าวัดเข้าวาไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องขัดสนบางคนอยากจะเข้าวัดอยากจะประพฤติปฏิบัติธรรมแต่ก็เข้าไม่ได้เพราะความยากจนภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายมากมายก็จึงทำให้เป็นผู้ขัดสนติดขัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผู้ใดก็ตามได้สะสมได้บุญบารมีได้ทำกุศลมาอานิสงส์นี้ก็จะทำให้เขาทั้งหลายทั้งปวงมีทรัพย์สินมากมายเป็นผู้ประพฤติ <coughs> เป็นผู้ที่สามารถที่จะแบ่งปันเวลาไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องไปเสียเวลากับการทำมาหากินหาเวลาอันเป็นประโยชน์เพื่อที่จะได้ทำกุศลให้กับตนเองดังเช่นนางวิสาขาและอนาถปิณฑิกเศรษฐีเขาทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีความอุดมสมบูรณ์จึงอยากจะเข้าวัดอยากจะทำบุญอยากจะทำกุศลฟังธรรมก็ไปได้ดังใจเพราะไม่มีอะไรขัดสนไม่มีอะไรติดขัดนั้นก็ทรัพย์สินเงินทองก็จะมากมายมีแต่การเพิ่มพูนทวีคูณสมบัติก็จะไม่ได้อันตรธานหายไปจะเป็นสมบัติที่เกิดขึ้นทั้งในโลกมนุษย์และอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่ไม่มีใครแย่งได้ดังนั้นเงินทองการทำมาหากินก็จะเจริญรุ่งเรืองอันเกิดจากการได้ทำบุญกุศลกับพระพุทธเจ้ากับอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวงไม่มีคำว่าขัดสนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินไปที่ไหนจะได้รับประทานอาหารอย่างดีอย่าง อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสนไม่เป็นผู้อดอยากไม่เป็นผู้อัตคัดฝืดเคืองนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เห็นคนบางคนนั้นไปที่ไหนก็จะมีแต่อาหารการกินที่ดีมีแต่คนดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือได้อาหารอันประณีตได้อาหารที่ทำให้เกิดความผาสุกในร่างกายเป็นสัปปายะและบางคนไปที่ไหนอย่างไรก็ตามจะมีที่อยู่ที่อาศัยที่ดีเป็นผู้ที่มีความ <coughs> ผาสุกในการดำรงในการพักในการผ่อนไม่ต้องไปเป็นผู้อัตคัดฝืดเคืองอยู่ในที่อันตรายอยู่ในที่อันอึดอับตีมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคมีแต่สิ่งที่แวดล้อมทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจนี่ก็คือสิ่งที่บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ทำบุญกุศลไว้กับผู้อันประเสริฐเรียกว่าเนื้อนาบุญเขาก็จะได้รับอานิสงส์ที่ตอบแทนมาเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ได้เป็นเรื่องของการปรุงแต่งเพราะจักรวาลนี้เขาก็จะให้เราใช้สติใช้ปัญญาบุคคลที่มีประโยชน์เราส่งเสริมเราสร้างเราก็จะได้รับประโยชน์อันมากมายเพราะเขาได้ทำประโยชน์ให้กับบุคคลทั้งหลายมากมายบุคคลใดที่ไม่มีประโยชน์ไม่ได้แสดงตัวไม่ได้แสดงตนไม่ได้บำเพ็ญเพียรไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อจะขัดเกลากิเลสเราก็จะได้บุญจากเขาเพียงเล็กน้อยนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาคำว่าเนื้อนาบุญนี้ถ้าไม่พิจารณาก็จะไม่เห็นความสำคัญแต่ถ้าพิจารณาแล้วก็จะถือว่าเป็นความสำคัญยิ่งเหมือนกับการลงทุนเพียงเล็กน้อยได้กำไรมากมายมหาศาลทำให้เรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์มีความผาสุกมีความเจริญนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องใช้การพิจารณาดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงจะได้พิจารณาจะได้เห็นว่าบุญกุศลที่ได้ทำกับเนื้อนาบุญนั้นจะเป็นสิ่งอันยิ่งใหญ่นี่ก็เป็นสิ่งที่เรามีโอกาสได้พิจารณามีโอกาสได้คิดได้ทำเมื่อได้ทำบุญทำกุศลแล้วสิ่งที่ตามมามากมายอานิสงส์ก็มากมายเป็นผู้ที่มีบริวารมากมีพรรคมีพวกมากมีคนเกื้อกูลมีคนอุปถัมภ์ไปนี้ไหนทำอะไรก็จะมีแต่คนส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือเป็นคนที่มีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นคนที่น่าเคารพศรัทธานี่ก็เกิดจากการทำบุญกับบุคคลอันประเสริฐเป็นบุคคลที่ใสสะอาดเป็นบุคคลที่บรรดาผู้คนทั้งหลายยกย่องสรรเสริญเราก็จะได้รับอานิสงส์จากคนทั่วไปอานิสงส์ด้านคุณธรรมก็จะเกิดขึ้นเราทั้งหลายทั้งปวงเมื่อทำบุญกับพวกอริยบุคคลทั้งหลายทั้งปวงจะเกิดเป็นผู้มีสติมีปัญญาคุณธรรมก็จะเกิดขึ้นจะเป็นคนที่เกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปเป็นคนที่ไม่กล้าทำในสิ่งที่ผิดพลาดเสียหายเป็นคนที่อยู่ในสังคมอันดีงามทำอะไรก็จะเป็นประโยชน์รวมกระทั่งถึงคิดอะไรก็จะเฉลียวฉลาดมีสติมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจอะไรนั่นควรทำอะไรไม่ควรทำจะไม่เป็นผู้ที่เผลอเลอเป็นผู้ที่ขาดสติทำอะไรแล้วจะต้องมาเสียใจในภายภาคหน้ามีความเป็นกลางมีความมีเหตุมีผลมีความยุติธรรมก็จะเกิดขึ้นในจิตใจและจะทำอะไรก็จะสำเร็จลุล่วงด้วยดีประสาททั้งหลายทั้งปวงรวมกระทั่งถึงปัญญานั้นก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งต่างๆมีอานิสงส์จากการทำบุญกับอริยะรวมกระทั่งถึงเนื้อนาบุญก็จะส่งผลให้เรานั้นมี มีความเกี่ยวข้องมีพลังงานแห่งความใสบริสุทธิ์เพราะอริยบุคคลเนื้อนาบุญนั้นจะเป็นคนมีสติเป็นคนมีปัญญาไม่ได้ทำอะไรด้วย ของอารมณ์ไม่ได้ทำอะไรด้วยความมืดบอดไม่ได้เป็นผู้ที่ โง่เขลาเพราะว่าบรรดาอริยบุคคลเนื้อนาบุญทั้งหลายทั้งปวงจะปิดประตูอบายภูมิการปิดประตูอบายภูมิก็คือไม่มีโอกาสทำชั่วไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจเขาจะพึ่งตัวอยู่ในศีลในธรรมเราก็จะได้รับอานิสงส์เรียกว่าเป็นผู้มีศีลธรรมอันดีงามมีจรรยาบรรณและในที่สุดเราก็จะเป็นผู้มีจิตใจอันผ่องใสได้ทำบุญกุศลกับบุคคลที่มีอุปนิสัยจิตใจที่ผ่องใสเบิกบานจิตใจที่มีแต่ความโล่งมีแต่ความเป็นอิสระนั่นก็แปลว่ารู้สึกสบายใจเบิกบานใจสิ่งต่างๆเหล่านี้จะผุดโผล่กลับขึ้นมากับการที่เราได้ทำบุญคำกุศลกับเนื้อนาบุญนี่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ในที่สุดเราก็จะมีอุปนิสัยแห่งความเมตตาเราจะเป็นผู้มีพรหมวิหารเราเริ่มที่จะเป็นผู้เห็นอกเห็นใจคนอื่นไม่เป็นคนโหดร้ายไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวไม่เป็นคนเอาเปรียบเอารัดไม่เป็นคนที่ <coughs> ขาดความเมตตาเราจะมีอุปนิสัยแห่งการเป็นพรหมเกิดขึ้นมีความกรุณายอมที่จะเสียสละยอมที่จะช่วยเหลือเห็นคนอื่นเดือดร้อนเห็นคนอื่นนี้มีความทุกข์ยากลำบากอยากจะให้เขาปลดเปลื้องได้ช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วยเหลือจิตใจเราก็จะมีแต่ความเมตตามีแต่ความกรุณามีแต่ความอบอ้อมอารีเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยแห่งเทพเทวดาที่จะ ช่วยเหลือผู้คนและในที่สุดก็จะทำให้ตัวเองนั้นไม่กล้าทำผิดทำบาปจะได้ไปอยู่ในสวงสวรรค์อานิสงส์ของปัญญาอันสูงสุดก็คือปัญญาแห่งการเข้าถึงธรรมเราทั้งหลายทั้งปวงที่ขาดอยู่ก็คือปัญญาวิมุตติก็เรียกว่าเป็นปัญญาแห่งการตัดออกจากอาสวะกิเลสปัญญาที่ทำให้เรานั้นตัดภพตัดชาติออกจากวัฏสงสารเราทั้งหลายทั้งปวงถ้าได้ทำบุญกับพวกอริยบุคคลผู้ที่ได้บรรลุธรรมผู้ได้ผ่านพ้นจากการฆ่ากิเลสแล้วเราก็จะมีส่วนมีอานิสงส์ที่ได้เกี่ยวข้องนี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้ตามมาและบรรผู้ที่หมดกิเลสบรรดา อริยบุคคลเนื้อนาบุญทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นบุคคลที่ไม่มีกิเลสบุญกุศลจะทำให้เรานั้นไม่หลงไหลในกิเลสไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงและไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการทำร้ายทำลาย ผู้อื่นรวมกระทั่งถึงการเป็นผู้มัวเมาในจิตใจในกามคุณทั้งหลายก็จะเบาบางลดน้อยถอยลงในที่สุดผลแห่งการกระทำนี้จะทำให้เราเป็นผู้มีทิฏฐิที่ถูกต้องเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเป็นผู้ที่เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ไม่ลังเลสงสัยเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ถูกต้องดีงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นก็จะคลายออกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเราก็จะเป็นผู้มีความเชื่อว่าการกระทำใดๆก็ตามที่ดีที่งามจะต้องส่งผลการกระทำใดๆก็ตามที่เป็นเรื่องของบาปของอกุศลเราจะต้องได้รับผลเราจึงต้องเป็นผู้พิจารณาและเป็นผู้ที่ไม่กล้าทำบาปจะเป็นผู้ที่ทำแต่บุญทำกุศลเราจะได้เป็นผู้มีปัญญาได้จะประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องดีงามเรียกว่าเป็นบุคคลที่ ใช้สติใช้ปัญญาตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เป็นผู้มีวิปัสสนาญาณได้พัฒนาเกิดขึ้นนี่ก็คือสิ่งที่ได้จากการได้ทำบุญทำกุศลอันยิ่งใหญ่รวมกระทั่งถึงเราจะได้เป็นผู้ได้ผ่านพ้นจากการเป็นปุถุชนเป็นอริยบุคคลไม่ว่าจะเป็นบรรดาพระโสดาบันพระสกทาคามีผลทั้งหลายทั้งปวงก็จะเกิดขึ้นสังโยชน์ทั้งหลายก็จะถูกตัดขาดออกไปก็ด้วยอำนาจแห่งอานิสงส์แห่งบุญที่เราได้กระทำและที่สุดแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนไม่มีความฟุ้งซ่านไม่มีความพยาบาทไม่หลงไหลมัวเมาสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เรานั้นพ้นจากอาสวะกิเลสทั้ง10การพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนั้นก็เกิดจากทานที่เราได้ทำอันเป็นสะพานเหมือนกับพระพุทธเจ้าก็ได้ทำทานกับ <coughs> ในสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ได้ทำทานกับพระพุทธเจ้ามาหลายพระองค์มากมายและได้ตั้งจิตอธิษฐานได้ปรารถนาจะได้เป็นผู้มีบารมีเป็นผู้มีบุญญาธิการเป็นผู้สามารถที่จะพัฒนาตนเองในที่สุดก็จึงได้บรรลุธรรมอานิสงส์นี้เป็นเพียงผลลัพธ์เพียงเบื้องต้นเท่านั้นเองเราทั้งหลายทั้งปวงก็จึงต้องเป็นผู้แสวงหาในเมื่อพระพุทธเจ้าเป็นคนประกาศเป็นคนบอกกล่าวให้เราทำทานเราก็จึงต้องใช้สติปัญญาในการพิจารณาเรื่องทานทานนั้นอยู่ กับผู้ที่เห็นประโยชน์ทานนั้นอยู่กับผู้ที่ต้องพิจารณาตัวเองว่าหากยังไม่มีโอกาสในการบำเพ็ญเพียรก็ควรจะต้องหาเครื่องอำนวยความสะดวกไม่ให้ชีวิตต้องทุกข์ทรมานเพราะถ้าขาด ปัจจัยรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ขัดสนก็จะสามารถทำผิดทำบาปได้สามารถที่จะโกงหาสามารถที่จะโกงผู้คนได้สามารถจะพูดผิดจะพูดโกหกได้สามารถที่จะเป็นผู้จิบฉวยของผู้อื่นมาเป็นของตนเป็นผู้ที่เมื่อจะต้องทำอะไรจะต้องทำลายล้างผู้องค์อื่นไม่ว่าจะเป็นการเข่นฆ่าหรือจะเป็นการทุบตีนั่นก็เกิดจากการที่ขัดสนหากมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่มีความขัดสนต่างคนต่างมีกินมีใช้มากมายมหาศาลต่างคนต่างมีความผาสุกร่างกายแข็งแรงเสื้อผ้าอาหารการกินที่อยู่ที่อาศัยมีความพอใจมีความสุขใจ จึงไม่เกิดความเบียดเบียนกันเหมือนในยุคของศรีวิไลนั้นทุกคนนั้นจะกลายเป็นคนที่มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องปิดประตูไม่ต้องกลัวว่ามีใครจะขโมยเพราะต่างคนต่างรวยต่างคนอยากได้ข้าวของอะไรก็อธิษฐานได้ตามใจปรารถนาก็จะได้มาสนองความต้องการของเราได้นั่นก็แปลว่าบุคคลพวกนั้นที่จะเกิด <coughs> ในยุคของศรีวิไลนั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่ทำกุณทำกุศลทำ <coughs> ทานมาอย่างดีก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนั่นก็การกระทำใดๆก็ตามให้เราได้ตั้งใจอยู่ในเจตนาอันบริสุทธิ์เจตนาอันดีงาม การที่เราได้ปรารถนาและตั้งแรงอธิษฐานไม่ได้เป็นเรื่องของความโลภไม่ได้เป็นเรื่องของการตอบแทนไม่ได้เป็นเรื่องของการบนบานศาลกล่าวเราต้องการจะมีความผาสุกเพื่อที่จะพัฒนาสู่การเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์และเป็นผู้ที่มีสติมีปัญญาสามารถเจริญสมาธิได้และเราก็ทำบุญด้วยความศรัทธาทำทุกครั้งเราก็จะเกิดความเบิกบานใจเราเป็นผู้มีความยินดีในทานที่เราได้ทำทำกับบุคคลที่ประเสริฐทำกับบุคคลที่ <coughs> เป็นประโยชน์ทำกับบุคคลที่เป็นผู้มีความใสสะอาดในจิตใจและเป็นผู้มีสติมีปัญญาเราก็จะถือว่าเราได้ความยิ่งใหญ่ในเรื่องของผลบุญแห่งกุศลนี่ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้เป็นผู้มีความยินดีในบุญการยินดีในบุญนั้นถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนคาใดก็ตามที่เราพัฒนาเราประพฤติปฏิบัติไม่ขึ้นให้เราคิดถึงทานที่เราได้ทำไปนี่ก็เป็นอนุสติเป็นการเจริญกรรมฐานที่ได้ทำไว้ในอดีตที่ได้ทำไว้ที่นั้นที่นี่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้ยามใดก็ตามที่ทุกข์ที่ทรมานที่ไม่มีความสบายอกสบายใจก็ให้คิดถึงทานที่เราได้ทำไว้ก็จะทำให้เราเกิดความอิ่มในจิตใจทำให้เราเกิดความผาสุกทำให้เราเกิด <coughs> ความร่มเย็นเป็นความสดใสในจิตใจนั่นก็ทำให้เราพ้นจากทุกข์ในที่สุดเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้ว่าการพัฒนาตนไปสู่การเป็นอริยบุคคลนั้นก็ต้องทำบารมีให้ครบบารมีที่ครบนั้นตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนก็มีทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมี อธิษฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีดังนั้นทานบารมีก็จึงต้องเป็นทานที่มี อานุภาพเป็นทานที่มีความทวีคูณเป็นทานที่ส่งบุญส่งกุศลให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เป็นผู้มีความอุดมสมบูรณ์ได้เป็นผู้ได้รับประโยชน์อันสูงสุดและบุญที่เราได้ทำไปนั้นจะไม่ไปไหนจะอยู่กับเราไปตลอดไม่มีใครโกงไม่มีใครขโมยไม่มีใครทำลายได้จะตามเราไปทุกภพทุกชาติและตามไปในทุกภพทุกภูมิจะส่งเสริมให้เราออกจากวัฏฏะสงสารจะส่งเสริมให้เรานั้นไม่ต้องไปอยู่ในอบายภูมิไม่ต้องไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องไปอยู่ในอบายภูมิถ้าพิจารณาจากตามเป็นจริงแล้วก็อาจจะเป็นอุปนิสัยแต่ถ้าเป็นขั้นพื้นฐานก็คือเป็นผู้มีความขัดสนเป็นผู้ที่มีความอัตคัดฝืดเคืองเป็นผู้ที่เดือดร้อนเมื่อไม่มีข้าวไม่มีอาหารจะกินก็จะต้องคดจะต้องโกงจะต้องโกหกจะต้องขโมยจะต้องเป็นผู้ที่กล้าทำผิดทำบาปไม่ว่าจะเป็นของเพื่อนไม่ว่าจะเป็นของญาติไม่ว่าจะเป็นของ ส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นของส่วนกลางของราชการหรือแม้แต่ของวัดของวาก็ยังกล้าขโมยกล้าที่จะเบียดเบียนก็เป็นเพราะว่าความขัดสนที่เกิดขึ้นไม่มีความพอใจไม่มีความพอดีไม่มีความพอเพียงก็เลยจะต้องเบียดเบียนและในการเบียดเบียนนั้นก็จะทำให้มีเวรมีกรรมติดตัวไปเหมือนกับบรรดาญาติของพระเจ้าพิมพิสารทั้งที่อยู่ในฐานะที่ดีแต่ยังมีอุปนิสัยอยากได้ในที่สุดก็จึงกลายเป็นเปรตเป็นอสุรกายเพราะว่าขัดสนเป็นผู้ที่มีจิตใจที่หมกมุ่นอยู่กับความ อยากได้ไม่จบไม่สิ้นแต่ถ้าเราเป็นผู้ให้ทำทานกับผู้บริสุทธิ์จิตใจเราก็จะเป็นจิตใจที่เข้มแข็งเป็นคุณเป็นกุศลไม่กล้าทำผิดทำบาปอยากจะทำแต่คุณงามความดีก็จะส่งเสริมให้เรานั่งสมาธิครั้งใดคราใดก็จะมีความสงบศีลเราก็จะบริสุทธิ์เราก็จะมีความพอใจอิ่มใจภูมิใจเมื่อเรามีศีลอันบริสุทธิ์เราก็จะทำให้จิตมันตั้งมั่นจิตตั้งมั่นก็มีสมาธิไม่บกแวกไม่เป็นผู้ ที่กระวนกระวายผู้ที่มีศีลไม่บริสุทธิ์ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ที่มีความฟุ้งซ่านกระวนกระวายวุ่นวายในจิตใจนี่ก็เป็นสิ่งที่ตามมารวมกระทั่งถึงบรรดาบุญญาบารมีทั้งการบุญญาบารมีทั้งหลายทั้งปวงที่เราต้องสร้างที่เราต้องพัฒนาก็จะเกิดจากการทำทานก็จะพาให้เราไปพบไปมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่งามได้เจอในสิ่งที่เป็นเครื่องหนุนนำให้เราได้พบกับหนทางเส้นทางอันประเสริฐและความสำเร็จในชีวิตนี้ทั้งทางโลกและทางธรรมก็จะได้ประสบในสิ่งที่ดีงามซึ่งมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงยากที่จะประสบผลสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมส่วนใหญ่ก็อาจจะได้ทางโลกทางโลกก็จะมีแต่บาปมีแต่กรรมติดตามไปตายไปแล้วไม่ได้อะไรเหมือนเศรษฐีบางคนมั่งคั่งร่ำรวยเป็นผู้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่เป็นคนตนีถี่เหนียวไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลตายไปแล้วก็ไปเป็นเด็กขอทานตายไปแล้วก็เป็นสุนัขจรจัดนี่ก็เป็นเรื่องของจิตใจที่มีความตนีเป็นอกุศลไม่ได้มีจิตใจแห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ได้มีการพิจารณาว่าเราทั้งหลายมาเกิดบนโลกใบนี้ก็เพื่อที่จะสร้างบุญสร้างบารมีผลบุญที่ทำมานั้นก็จะต้องเป็นผลบุญอันเกิดจากความรู้ความเข้าใจและเกิดจากศรัทธาก็จะมีอานิสงส์มากมายความบริสุทธิ์ใจนี้จะเป็นเรื่องของการตอบแทนต่อพระรัตนตรัยต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ซึ่งเป็นแสงสว่างแห่งการทำให้สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงพ้นจากทุกข์ออกจากวัฏสงสารเข้าสู่พระนิพพานก็จึงเป็นเรื่องที่เราจะได้พิจารณาแม้แต่เป็นเรื่องง่ายๆแต่ก็มีรายละเอียดและมีการ <coughs> มีอานุภาพที่แตกต่างกันที่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็อยู่ที่เราต้องใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาเห็นความสำคัญเจตนาอันดีงามก็จะได้เป็นผู้ประสบแต่ความสุขความเจริญ